ว่ามันสิมาบ่เจ็ดศูนย์ลางคนก็เห็นเจ็ดสองลางคนก็เห็นเจ็ดศูนย์ละวานน่ะ
อืม
เราเป็นผู้สวดอันนี้อันนี้เราเป็นนั่นถ้ำนี่เป็นนั่นนี่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เกี่ยวกับไปกับเพชรพารวยได้ยินข่าวว่ามีหวยตัวดีตัวเด็ด อยู่แถวบ้านใต้เพิ่นว่างใดเกาะเพชรพารวย
มันตายแล้วที่ทางสว่างพุ่นล่ะ
เขาเจ้าได้เงินจากสังจังใด
อันนี้บ่แมันได้เงินเด้
ว่าได้เลขจากจังใด
อัน เขาเจ้าขี้สร้างบ้าน
อืม
เขาเจ้าขี้สร้างบ้านซื้อเหล็กซื้อหยังมาให้เอามาละเสียมเป็นหยังก็บ่ได้ ให้ว่าเฮ็ดบ่เฮ็ดเฮียนบ่ได้แหม
เออ
เขาเจ้าก็ไปจักไปขุดเบิ่งจั่งใดได้พญานาคมาสององค์
อืม สิเฮ็ดเรือนเลยขุด
เขาเจ้าขี้ขุดหลุมขุดหยังตัว
บ่ได้ อืม
จังถ้าไปถามเบิ่งเขาเจ้าเอานี่ก็ได้ยินแต่อั่นเขาเจ้าเว้ากันอยู่ในโรงพยาบาล
งวดก่อนได้ศูนย์สาม
โอ้ยศูนย์สามตัวเดียวโคโลเลยถือกันสนั่นปั้นพื้นอยู่ว่าซั่น
อืม
เขาเจ้าก็เลยมาบวงสรวงหมู่บ้านนี่ ช่วยออกจากโรงพยาบาลมาก็หกโมงแล้วเนาะสิไปเฮ็ดทันเขาเจ้าจั่งใด
เจ็ด โอ้บวงสรวงหมู่บ้านนี่
เขาเจ้าบวงสรวงหมู่บ้านนี่
เขาเจ้าก็สิได้ละมั้งเนาะ
โอ้ยบ่ได้จั่งใดเขาเจ้าก็ซั่นเขาเจ้าสิแบนมาทำพิธีเฮ็ดหยัง
ค่ะ เอากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเฮาเนี่ยเนาะค่ะ เจ๊แดงออกลุยเสื้อผ้าบ่ได้เปลี่ยนไปเลยสุดนี่บ่ต้องสนบ่ต้องแคร์โลก <laughs> ไปเอาตัวดีมาให้ท่านผู้ชม เวลา มีหน่อย เพราะว่ามื้อนี้วันที่สิบสามแล้วเนาะค่ะสิบสี่ สิบห้า สิบหกก็ได้ลุ้นกันแล้ว เขาเจ้าถูกเบิดบ้านเฮาสิบ่ถูกบ่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสั่งซื้อครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ นะคะครีมหนึ่งชุด พันสามร้อย บาทชุดที่สอง แถมลอตเตอรี่แถมอีก หนึ่งพัน บาท สองชุด สองพันสามร้อย บาทค่ะ จบแค่นี้เนาะ สิบสองออยพัด
เออมันหัวตะงวดมันหัวตะ
ยาบำรุงตา
มันหัวตะงวดแรก หัวตะงวดแรกนี่มันสิ
นี่งวดที่สอง
เอ่องวดที่สองมันคิดว่ามันสิบ่เปิ้นดอก
อืม เนาะ ขอให้มีโชคมีไส้น้ำกัน เดี๋ยวจังไปถามเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม อืม
แต่เราต้องไปนำเดะ บ่รู้เดะว่าเรือนเขาเจ้าอยู่ไส
ถามหาเอาตัวบ่ยากดอก ถามหาเอา
เขาขี่เข้าไปบ่
ถึงบ้านใต้แล้วค่ะท่านผู้ชมขี่เข้าไปนี่ละ
ขี่
อยู่ฝั่งลานหมอเตอันนี้ไทยพัสดุ
บ่อันนี่ถามคน
นี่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 
คนหลายๆนี่
โอ้ยเขาก็สิจำกูได้แล้วเนาะ
จำบ่ได้อันอยู่
<laughs> ตานี่สิจำบ่ได้ไปอีกไปอีก
ฮะ
ไปอีกถามในรถ
เจ้าถามเลยบ่บ่ต้องลงบ่
แม่นแม่นมาต้องลง
ถามร้านซ่อม
ละเอาไอ้เรื่องถามอันเฮียนหลังใดเขาเจ้าขุดพญานาคได้ พุ่นข้ามไปฟังพุ่น
ถามฟังคุณบ่พ่อ
หมู่เจ็ด ได้เลขงวดนี้เขาเจ้าได้ละไป
หกเจ็ดห้า
โอ
เจ็ด้ห้า
หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้าตี
เจ็ด เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้เขาเจ้ากำลังเฮ็ด
บอกกำลังเฮ็ดอีก
หืม
กำลังเฮ็ด
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะพ่อสวัสดีค่ะไปแล้ว หกเจ็ดห้าตี
โอ้คือจังโอ้ยได้ยิน
คืองามแท้
ได้ยินว่าคนขี้ลุกเลย
มอเตอร์ไซค์ก่อน
เพราะว่าถือเรียกมา
หกเจ็ดห้าเขาเจ้ากำลังทำพิธีอยู่ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจังไปน้ำกัน
โอ้ยรถมา
เพิ่นไปแยกนี่ก็ได้นี่
รถมาบอกว่าขิไว้กับทางเก่ามันออกนี่ได้อยู่บ่มันบ่ได้เด้
ออกได้ ออกขวามือไหม
บ่ ออกหัวมือออกได้อยู่มีซอยออกอยู่บ่
ได้ มี
บ่เคยออก
บ่ได้จังใด เส้นโรงเรียนก็มีสุดท้ายนั่น มีซุหม่องนั่นล่ะ
โอ้โอ้โอ้ซอยโรงเรียนมีออกอยู่
อืม
เพราะว่าอยู่มันไปได้ไปอยู่เทิงใต้สะพานน่ะ หม้องเดียวเลย
อืมไก่
ใกล้อันแล้ว
เลยหนองหลวงมันวะ
ไว้ก็เลยเนาะออกนี่ได้บ่
ได้เส้นนี้ก็ได้ ได้เบิดเนี่ย ตามไปน้ำกันค่ะท่านผู้ชม ตัวใดก็เพิ่นเว้าว่าหั่น เก้าเจ็ดห้า หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้า
อุ้ยซื้อไว้ละดิ
โอ้ย
แต่ว่าหกเจ็ดบ่ได้ซื้อนะ หกเจ็ดห้าค่ะท่านผู้ชมหกเจ็ดห้าเดี๋ยวสิไปถามเขาเจ้ากำลังทำพิธีว่าซั่น
โอ้เหลียง
ไปไปไป หกเจ็ดห้า ไว้เอาคลิปนี้ก่อนลงคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยว เอาหกเจ็ดห้าไปก่อนนะคุณตาว่าเดี๋ยวไปถามคำยืนยันอีกเพิ่นอีกที่หนึ่งได้เก็บหูหากับเจ้าบัดนี้เฮาก็ไปถ่ายทำที่เพิ่นเพิ่นกำลังทำพิธีอยู่เนาะค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ส่งกำลังใจให้เราด้วยติดตามทั้งเพชรพารวยสุดใจพาโชคสุดใจพารวยหวยหวยเล่าถูกกูมือ
โอ้หวยไล่เขาคู่มือ
เออเขากลุ่มเพิ่น
มือมือวันจันทร์กับฟันมันกับฟันหกตัวเดียว
ว่า เอ้ย
มันก็มาห้าหก
เจ๊แดงถูกน้ำเพิ่นอยู่สองเที่ย มันบ่ถูกซ้ำมันออกห้าหกเพิ่นให้เพิ่นให้หกเอ้ยเนี่ยแปดหก ออกแปดสี่ แต่ว่าวินน่ะถูก ใต้คอมเมนต์สุดใจพารวยเด้อค่ะเขากลุ่มสุดใจได้ กลุ่มเล่าฮานอย ถูกกันคึกคักกันทั่วมือ สุดใจพารวยมันจะมีปักลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ เข้ากลุ่มได้เลยกลุ่มฟรีค่ะ สุดใจพารวยกลุ่มฟรี ที่กิ่งบ้านเขาเจ้าอยู่นั่นล่ะแต่ว่าเฮาสิไป
ไปยูเทิร์นแล้วไกล
เฮาสิไปยูเทิร์นไกลค่ะ ไกลมากๆเออ
ยูเทิร์นไกลครับ จนที่เขาสว่างไว้หมองยูเทิร์นไหม
แม่น ไปเฮ็ดจั่งใดไกลกว่า ไกลกว่ากรุงเทพละมั้ง
โอ้ยเหลีย โอ้ยเหลียกิโลเดียวกับเขาสว่างเนาะ
อืม ยูเทิร์นไกลคักเด้อนี่ นี่นะยูเทิร์นใต้สะพานนี่เห็นบ่เอาผู้อยู่เมืองนอกเมืองนานี่เส้นทางบ้านใต้ไปอูไปสว่าง ตรงนี้เป็นถนนต่ำๆเป็น เนาะตรงนี้ต่ำเขาเจ้าเลยเฮ็ดถนนยกขึ้นสูง แล้วก็มี ใต้สะพานนี่ลอด ลอดกลับรถมาแต่ทางพุ่นก็ลอดกลับรถใต้สะพานนี่ ตรงนี้ก็ลอดขวา ขวามือ
มองมองกับรถมันไกล
อืม เพิ่นน่ะหม้องกลับรถไกล หกเจ็ดห้าซื้อไว้ดิซื้อไว้เป็นแสนแล้วเจ็ดห้านะ ขอให้ถูก ขอให้ถูกขอให้ถูก ไปนำกันค่ะ เส้นทางอุดรสว่างเส้นอุดรสกลนคร อันนี้สิ ยูเทิร์นกลับไปแล้วไปบ้านเก่าเมื่อกี้นั่นล่ะแต่ว่าอยู่ คนละฝั่งถนน สวัสดีค่ะคลิปหวย ซื้อลอตเตอรี่ มานำตัวดีตัวเด็ดนี่ท่านผู้ชม เอาตัวใด
มันบ่มีไหมจ้ะ
ตัวใดล่ะ
อหย่างไรคือ
มันเจ๊แดงเอาเบิดละบ่ ตัวใด เอาเลขสามตัวตัว
เออคือเจ็ดหากับสองหนึ่งละยายมันบ่มี
เจ็ดห้ากับสองหนึ่งเอามาแต่ใส่
ก็มาแต่วังมาค่ะ
ใส่ระวังนะคะ อยู่ทางหน้านั่นบ่ เพิ่นให้ตัวใดค่ะ
ตัวนี้ละจ้า
ตัวใดตัวใด สองตัวเลยบ่
ยายเด้ๆคนเขียนให้มาเศร้านี่
ใส่ล่ะ
แพงก็แพงหรอกยายบ่ได้ซื้อ
เนาะ
นี่เพิ่นให้ของเศร้าได้มื้อนี้แม่หมอก็ให้มื้อนี้ล่ะ
โอ
มั้นหลายตัว
คือว่าเพิ่นกำลังสิทำพิธีเฮ็ดใหม่
บ่ทำ เป็นเมียแล้ว
บ่ เมียแล้วนั่นบ่
เป็นเมียแล้ว
เพชรพารวย เพชรพารวย
เป็นเมีย เป็นเมียแล้ว
สามหาว่า
เป็นเมียแล้ว แล้วซุ่มสองหนึ่งซุ่มหาเจ็ดยายซื้อแล้วก็ได้ซื้อแต่ซุ่มเหมือนกันหกแปดหกเจ็ดนี่
เก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดห้า
นี่ละเพิ่นให้มื้อเช้าเขียนให้มื้อเช้านี่
สองหนึ่งหกหนึ่ง
เออ เออ
บัดนี้ซุมนี่เด้
นี่ละ ฮะ
คือหลายเด้ออ๋อ
เพิ่นเพิ่นเขียนให้มื้อเช้าเออเพิ่นเขียนให้ไล่เลยเอาสองบิลนี่ซื้อ
ตัวเดียวกัน
เมียเขียนให้ยายเลยเอาถือเอาสองบิลมาให้ซื้อ
อืม บ่
ไม่บ่เบิ่งให้ยายบ่ซื้อ
อาจจะถือไว้บินนี้เด้อ
อืมเจ้าเอาเบิ่ง
บินนี้ ค่ะท่านผู้ชมเก้า เก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดแปดสองหนึ่ง
อืม อืม อืม
เจ็ดแปดเจ็ดหก
อืมนี่ละตัวเขาเขียนให้
ขอเทียเก้ามันสิเป็นหกเนาะ
อืมเดี๋ยวเขาจะเขียนให้ตัวนี้ละเออ
สงสัย
ตัวจะเขียนให้ตัวนี้ละ
อ๋อ บ่
เจ้าจะมาซื้อบ่คือจังได
สิมาถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปยัง
อยู่เพชรพารวย ฮะ
ถ่ายคลิปอะไรมาจากถ่ายคลิป
นี่เดี๋ยวถ่ายถ่ายวิดีโอ
แปดสามห้าบ่
ลืมเพิ่นบ่เข้าใจ ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองหนึ่ง เพิ่นนี่
เน้นสองหนึ่งบ่
โอ้โอ้บ้านนี่ซื้อบ่ได้ว่าซั่น
เต็มหมดแล้ว
เอางวดก่อนเขาเจ้าถูกบ่
ถูกหมดบ้าน
ถูกหมดบ้าน
ถูกมาจากงวดแล้ว
มาจากมาจังหวัดเดียวมาจังหวัดเดียว
ถูกมาจากงวดแล้ว
งวดแรก
หงวดเดียวหมดแล้วจังหวัดแรก
งวดแรก
งวดแรกบันเป็นงวดก่อนได้หลายตัวจั่งซี้บ่ฮะ
เมื่อก่อนเพิ่นบอกบ้านเลขที่อย่างเดียว
โอ้บอกบ้านเลขที่
จ้าบ้านเลขที่หนึ่งสามศูนย์อย่างเดียวเพิ่นบ้าน
หนึ่งสามศูนย์ตัวเดียว
บ้านเลขที่อย่างเดียว
อ๋อบัดงวดนี้เพิ่นเลยมาทำพิธีเอาบ่
เออ
จ้า
เอาไปที่เอาเลย
เขียนให้หลายผู้ใดเขียนให้ยายดอม
เก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดแปดสองหนึ่ง
อันนั้นมันหลายคน
บ่หลายดอกซ้ำนี่
พุ่นพาไปเบิ่งพุ่นเพิ่นว่าเพิ่นขึ้นป้ายไว้เฮียนเพิ่นพุ่น
อาไปเบิ้งไปเบิ้งเฮียนเพิ่นไป
บ่
เออ
ขึ้นป้ายติ
ป้ายเบิ่งบ้านเพิ่นเลย
อ๋อ
ถามเจ้าของบ้านเพิ่นลองเบิ่งหาเพิ่น
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะแม่เอาขึ้นบ่นี่
นั่นในรถเจ้า
<laughs> เอาขึ้นเพิ่นบ่ได้จำบ่ได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
เจ้า
โอ้เพิ่นบ่เอาขึ้นบ่
ขอบคุณค่ะ
ไปเห็นเจ้าของว่าเอามาถือแต่มาที่สองหนึ่งมา
ไป ไปเบิ่ง ไปเบิ่งตัวจริงขึ้นจังใดเขาเจ้าก้นพ่อบ่ขุดพ่อ
สองหนึ่งเนาะ มากกับมาสองหนึ่งเนาะ เออมากับมาสองหนึ่งเนาะ
อ๋อ มาก็มาสองหนึ่งไปแล้วค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณค่ะไปเบิ่งทั้งหนาเฮา
หมานหมานน้ำกันเด้อจ้า
ตาม ตาม
จ้าขอบคุณค่ะ